สวัสดีค่ะ พี่น้องสาวอุบลมาแล้วค่ะ มื้อนี้สาวอุบลมาอัปเดตค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลงเรือพี่น้อง ตอนนี้กระแสมาแรงเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็สิเห็นข่าวตามทั้งโทรทัศน์ทั้ง เฟซบุ๊ก YouTube กระแสข่าวดาราพี่น้อง ดาราแตงโมตกน้ำจากการนั่งเรือการประมาทเนาะพี่น้องเนาะ สาวอุบลกับพ่อใหญ่ก็ได้ติดต่อทางบริษัทเรือค่ะ เรือท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นั่งไปเกาะพีพีค่ะ เราก็จะมีไกด์เด้พี่น้อง มีไกด์นักดำน้ำ นักว่ายน้ำชำนาญไปนำเด้พี่น้องนี่ไกด์เพิ่นเพิ่นเก่งในการดำน้ำว่ายน้ำ
So life jacket on while we travel.
Need life jacket on, we get a one bottle.
สวัสดีค่ะ Hello everyone. Today I go to เกาะพีพี In the boat is private. Today I go to my family, my darling, my daughter. Beautiful day. Everyone look.
But when we go to the happens, they have like a market on. We have to visit all restaurant. They low. Some restaurant.
สวัสดีครับ Today, P P, Koh Phi Phi is calling. We go to Phi Phi Island. Everybody together. Want to go to Phi Phi Don, Phi Phi Leh. Have a good island trip. See the fish.
Yes.
Swimming, take photo. Have a good time.
Okay.
พวกเราก็ออกเดินทางไปกันพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง เรือ เรือแบบเดียวกับดาราที่นั่งตกน้ำน่ะพี่น้องเนี่ย นี่เบิ่งติล่ะเนี่ย ก็จะจะมานั่งอยู่จั่งซี้ตั่วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สาวอุบลถ่ายวิดีโอเด้พี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ โอ้ย เรือก็แล่นไวไวนี่ สาวอุบลนี่จับสองมือจับแบบแน่นแน่นเลยแหมว่าทั้งอยากได้วิดีโองามงามมาฝากพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับชม ก็ทั้งย้านอยู่ จั่งใดก็สิอยากได้วิดีโอ นี่ลูกสาวนี่ลุ้น <laughs> เพื่อต้องการวิดีโองามงามมาฝากพ่อพี่น้องก็ต้องยอมค่ะ ทั้งกลัวทั้งย้าน แต่ว่าก็ดี แต่ว่ามันอบอุ่นนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เก่งเพิ่นชำนาญในการเดินเรือเส้นทางเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ไปไปพี่น้องไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องความสวยงาม นี่ล่ะพี่น้องสาวอุบลมาแชร์ นี่พี่น้องเห็นบ่ อืม เบิ่งติล่ะ มีเปิดเพลงอยู่บนเรือนำพี่น้อง ไปส่วนตัวมันก็ดีแบบนี้แหละพี่น้อง แบบว่าบ่ต้องไปแชร์กับหลายๆคน นี่รวมราคาเบ็ดเสร็จน่ะสองหมื่นค่ะ สองหมื่นบาท สี่คนพ่อแม่ลูก นี่พี่น้องเห็นบ่ย่างออกมาข้างนอกนี่พี่น้อง นี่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  นี่ นี่ ดาราเพิ่นอาจจะนั่งหม้องนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่ก็บ่รู้ล่ะนั่งทางหน้าทางหลังแต่ข่าวๆมาเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้โอ๊ยกระแสมาแรงพี่น้อง นี่แหละสาวอุบลนั่งเรือแบบนี้ล่ะไปพี่น้องเนี่ย ไปเกาะพีพีตื่นเต้นค่ะ พ่อใหญ่ถ่ายวิดีโอ สาวอุบลก็เก็บความงามๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ไปเที่ยวนำกันค่ะ ครั้งหนึ่งก็อยากมาค่ะเกาะพีพีบ่เคยเห็น น้ำใสเกาะสวยงามค่ะบ่แปลกที่ชาวต่างชาติชาวโลกอยากมาเที่ยวเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ สวยงามจริงๆค่ะ ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง สวยงามอีหลีพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องไปเรือ แต่ว่าต้องใส่เสื้อเด้อพี่น้อง ทางเรือเขาจะมีเสื้อเกาะแบบว่าถ้าเกิดฉุกเฉินมาเราก็ใส่เสื้อ เจ้าของบริษัทเรือค่ะ เพิ่นก็มีหลายหลายเป็นร้อยกว่าลำค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้เช่า แต่ว่าเพิ่นก็บริการดีดีพี่น้อง มีเครื่องดื่ม อาหารการกิน มีห้องน้ำ ดีค่ะ ดีดีพู้น พู้นลูกสาวถ่ายรูป พี่หนึ่งถ่ายรูป โอ้โฮ สวยงาม นี่น้องนุ่นค่ะ น้องนุ่นลูกสาวแม่ Take photo โอ้ พ่อใหญ่ถ่ายรูป ถ่ายรูปคู่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมสาวอุบลค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ